สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ผมนาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณที่ปรึกษาด้านสื่อสารกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ขอกราบสวัสดีปีใหม่ 2558 มายังพี่น้องประชาชนที่รับชมรับฟังอยู่ณขณะนี้ ขอให้มีความสุขสดชื่น มีความเจริญ มีความ ปลอดภัย มีความสุขตลอดปี 2558 และตลอดไปครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas.